สวัสดีเหล่าคนดูที่ขี้เสือกและอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมเรื่องของเฮ้ยมันเอาแล้วครับ ไม่เปิดไม่เปิดแล้วครับ
พี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไหนบีบแต่แม่งโคตรดัง
โอ้ยพี่เอ้ยพี่เราก็มาด้วยกันพี่เราก็อยากอยากกวนกันเลยพี่
นี่นะครับผมเขากำลังจีบกันอยู่ครับพ่อหนุ่มตาแดงคนนี้ดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าแต่หน้าหล่อนะครับ
ฮะ
โอ้ ไม่
เป็นกระเทยของพี่
ขอเลยนะ
เป็นกระเทยด้วยครับ
อยากบีบแตรตัวนี้ได้ไหม
แม่สาวคนนี้แต่ไม่เป็นไรครับผมได้หมดเขาลองจีบกันหรือเปล่า
โอ้โหอื้อมาแล้วเนี่ย
เราไป เสียกกันดีกว่าครับ เราเป็นคนชอบเสือกนะครับเราอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้าน
ว่า เนี่ยเขาพูดอะไรเนี่ย
ดูเหมือนเขาจะไม่รับรู้นะครับเพราะผมถ่ายสารคดีบาบูนอยู่ครับแต่เขาจะได้รู้ตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้พี่คนถ่ายเป็นคิงคองแล้วพี่
โอ้โหแม่งเล่นโคตรเจ็บเลยครับแม่สาวคนนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมรับได้
พี่ต้องร้องเสียงคิงคองแล้วพี่
ผมก็เหมือนอยู่ สวัสดีครับผมชื่อชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลพี่ภู
ผมแบงคิวครับ
แบกิวนี่ครับแบกิวคู่หูผมเองครับเรามาดูคิงคองตัวนี้วิ่งไปไหนนะครับ
พี่หวาน
จะเป็นช่วงผสมพันธุ์หรือเปล่าต้องการหาคู่
พี่เมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังมันลงประยุทธ์เลย
แต่เขาตาแดงครับเหมือนกระสือเหมือนปอบเลยครับแต่ผมไม่แน่ใจครับ
อืม
ว่าเป็นคิงคองสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าไอ้กูคิงคองนี่หว่านี่บาบูน
ต้นมิสเตอร์บีทพี่ ก็คือมิสเตอร์
เฮ้ย
ฮะ
บีท
เฮ้ยมิสเตอร์บีท
ลิงเหรอพี่เราตัวอะไรนะพี่
เฮ้ยพี่ขอเฮ้ย ขอขอหนึ่งล้านหน่อยพี่
อะไรลิงกลายพันธุ์เหรอพี่
โอ้โหเสียงเสียงเสียงโคตร
ดูไม่เหมือนมนุษย์เลยอะ
โคตรอ้อนนะครับน่ารักครับแบบนี้ผมชอบมาก เหมือนพ่อหนุ่ม
ตอนนั้นพี่หนูคุยโทรศัพท์
โอ้โหเสียงโคตรอ้อนครับท่านผู้ชมแบบนี้ผมชอบมากครับเราจะดูไปด้วยกันนะครับ เราจะแบ่งปันกันเรามีอะไรให้กันดูนะครับ
ว้าไว้ว้าไอจีเหรอครับ
วาร์ปไอจีนะครับผมเราไปดูพร้อมกันครับว่าวาร์ปคืออะไรเราจะไปตามหาสิ่งนั้นกัน
อะไรอะพี่
ดูเหมือนเขาจะไม่ให้นะครับแม่งขี้แพงครับ
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวพี่
ไม่ต้องสนใจผมพี่พูดพูดต่อเลยครับ
เปลี่ยนโหมดแป๊บ เหรอครับเปลี่ยนแล้วตก
ครับผมพี่สวัสดีครับผมได้ยินครับพี่ได้ยินชัดแจ๋วเต็มสองรูหูครับ
ผมผมมิสเตอร์บีทครับพี่
มิสเตอร์บีเนี่ยไม่ใช่แบกิวนะครับอย่างที่เราเข้าใจผิดกันนะท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าสองคนนี้เขาจะเป็นภรรยาและสามีกันหรือเปล่าเราตามภรรยาของเขาไปครับสามีเขาก็วิ่งมามาแล้ว
โอ้ไม่น่าใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่เลยครับเอ้าเอาไม่รู้จักกันเหรอพี่
ฮะ
ผมก็ที่ผ่านมา
โอ้แค่ผ่านมาครับผมก็นึกว่าสามีภรรยากันเห็นอยู่ด้วยกันครับ
แต่ที่ใครแต่ใครที่มาบอกคือ
โหพี่อะ
เราไปดูคนนี้ดีกว่าครับ แต่ผมออกไม่ได้แป๊บนึงครับท่านผู้ชม
ใครเอามาพี่เหรอ
กูออกไม่ได้ครับท่านผู้ชมชิบหายแล้ว
เฮ้ยเราเราหนูเราหนูเรา ไอพี่รับหนูแทนก็ได้
เหมือนเขาจะ
รับไปก็ได้
อะไรแบบไม่พูดเหี้ยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องครับ ภาษาไทยสำเนียงอะไรก็ไม่รู้ครับไปดีกว่าช่างแม่งครับ เราไปยุ่งเรื่องของคนอื่นต่อดีกว่าครับคู่นี้ ไม่เอาเอานะครับ ผมพูดแค่นั้นแหละ
ใครก็ได้
แล้วมาดูที่แม่สาวคนนี้กับ กับแม่สาวคนนี้ นี่เป็นคู่รักคู่ใหม่กันหรือเปล่า คู่ใหม่ปามันหรือเปล่า เพิ่งคบกันได้แรกๆกำลังหวานกันหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมวะ แม่งวิ่งไปแล้วครับ ช่างมันครับ คู่ใหม่ดีกว่า เราไปดูแม่สาวเหมยฟางคนนี้กำลังยืนทำอะไร
อยู่ไหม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 เอ้ยอยู่ไหม
เสียง
หัวโตแล้วอะไรจะโตมั่งเนี่ย โตข้างหัวเหรอ ที่เหลือไม่โตเลย
โอ้เสียงโคตรหล่อครับผู้หนุ่มคนนี้ผมจะตามเขาไป
น่ากลัวไว้พวกถือค้อนอะ
ด่าคนถือค้อนน่ากลัวเลยครับแม่สาวคนนี้
พี่ อยู่ไหมไม่ไหนวะกินเต้นอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากำลังจีบกันมันจะเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าครับคู่นี้เรามาดูกันครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยครับ อ่ะช่างมัน
คิดอะไรมั่วซั่วพี่อะ
เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับท่านผู้ชมเอ้าเอาพูดเอ้า เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะพูดใหม่ดิ เฮียไม่ได้ยิน
เราไปพ้องกัน
อ๋อแค่นั้นแหละ
แบบไม่แท้
แม่งด่ากูนะครับท่านผู้ชม เราไปดูไอ้ไอ้ที่นี่มันขับโอ้โห
รีออกกัน ของแม่พี่เหรอ
ช่างมัน
หน้าเหมือนแม่พี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแม่ง
เหมือนตลกหน้าแม่พี่เหรอ
เฮียแม่ง เฮ้ยเฮียแม่งด่ากัน
ทำทรง
เฮ้ยไอ้เฮียด่ากันแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ยแม่พี่ตายเหรอเนี่ย หัวชาวบ้านชาวช่องเขาอะ
เฮ้ยเฮียแม่งด่าแม่คนอื่นตาย เอาเอาเอา เอาหายครับท่านผู้ชม หายไปไหนวะ
เออเออเออพี่พี่ค่ะน้องพี่พี่ค่ะน้อง
อะไรวะ
น้องน้องหัวนี่ของพี่พี่จองแล้ว
เฮ้ย
จองตั้งแต่ประมาณชาติที่แล้วแล้ว
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยแม่งแย่งแย่งผัวแย่งเมียแล้วครับท่านผู้ชมดูครับ
อ่ะนี่อะไร อบอุ่นดี
แม่งโดดโดดกล่องของผู้ชายผู้ชายไม่รู้สึกอะไรครับโรคจิตเนี่ยไอ้หมอนี่ แล้วพ่อหนุ่มคนนี้แบกิวเขาก็เอ้ยมิสเตอร์บีท เขายืนมองน้ำพุสงสัยมีปลาปิรันย่าอยู่ในนี้แน่นอนผมคิดว่านะครับท่านผู้ชม
เอ้า
ท
เขาจะรวยถึงขั้นบริจาคเงินหนึ่งร้อยล้านบาทให้ผมหรือเปล่ามาชมกันครับพี่ครับขอเงินหน่อยครับร้อยล้าน ผมต้องใช้ต้องกินต้องใช้พี่
ำพี่อยู่กับเขาไม่ได้หนูหนูไปก่อน
ทำไมต้อง
เอา เอาไปแล้วครับ
ไม่ได้ปะ
เอากูกูขอโทษ นี่ครับมาดูแม่สาวคนนี้กันดีกว่าครับเขากำลังยืนอย่างสงบจนผมเข้ามามันก็เลยไม่สงบ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ มันเน็ตจะปิงนะครับแม่สาวคนนี้โอ้ยเอาต่อยกูเฮ้ย
แต่งงานเหมือนลุงเลยอะ
เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีรถผ่านบ้านผมไปครับท่านผู้ชม ช่างมันครับไม่ต้องสนใจเราไปสนใจแม่สาวคนนี้กันดีกว่าว่าเขากำลังจะพูดอะไรต่อจากนี้สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เพื่อน หน้าเหมือนลุงคนนั้นเลย
ลุงคนไหน ผมเพิ่งอายุสิบหกพี่ใจเย็น อย่าอย่าพูดอย่างนั้นมันไม่ดี
เฮ้ย ลุงลุงที่เคยอยู่มาเจ็ดปีอะ
โอ้ว่าผมเหมือนลุงตู่แล้วท่านผู้ชมน้อยใจผมกูผูกคอตายแม่ง ผูกคอตายใต้ต้นมะพร้าว
โอ้ยใจเย็นเพื่อน
ไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย ลืมเหมือนนี้อมตะ
โอ้ยเพื่อนขอโทษ
เรื่อง ผมไม่ใช่ลุงตู่พี่อย่าเข้าใจผิด ไม่เอาไม่เอามันไม่ดี
นายกำลังฝึกเป็นสตรีมเมอร์อยู่เหรอ
กูไปเหี้ยพูดเหี้ยอะไรไม่เข้าใจครับท่านผู้ชม
เออชื่อนัทครับ
มาดูคู่นี้ดีกว่า เอากูเดินมาแม่งวิ่งหนีเฉยขอโทษกูขอโทษ ขอโทษที่ทำตัวน่ารังเกียจนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังว่าแหละครับคนดูช่องนี้ก็ปัญญาอ่อนเหมือนเจ้าของช่องเลยครับ เราไปดูคู่ใหม่กันดีกว่า นี่ครับเขากำลังคุยกันจีบกันอย่างเมามันจนกระทั่งเราเข้ามาทำให้ความรักของเขาแตกสลายไป หรือเปล่า
เอ้ยเธอเจ็บใจ
โอ้โหแม่งกับผมโคตรเฉียบบักเขียบก็ตกใส่หัว โอ้แม่ง สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าคนในหมู่นี้จะปัญญาอ่อนแค่ไหนแต่ผมก็ปัญญาอ่อนกว่าคนดูก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันโชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับ
เปิด